มาทัน มาทันจะเริ่มเริ่มต่อแบบที่สามแล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้นี้เราต่อไปแค่สองแบบเอง มาทันเหนื่อยครับ แต่ตอนนี้มีอารมณ์แล้วนะครับ อารมณ์ของมาทันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่นะครับ มาทันพักสมองเฉยๆนะครับ
ไม่ใช่ อืม
อือหือ ต่อแบบที่สามแล้วนะครับ ก็คือเราก็ต้องแบ่งเป็นสีๆก่อน จะแยกออกแต่ละสีเป็นกองๆนะครับ แล้วเราก็มาประกอบนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือคู่คู่มือ คู่มือเล่มนี้นะครับ แบบที่สาม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบที่สามต่อยังไงใช่ไหมอือหือ เราจึงจึงต้องพึ่งคู่มือ ประกอบแบบที่สามนะครับ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เวลาเสร็จแล้วเหนื่อยไหมครับกำลังคร่ำเคร่งกับการต่อเลโก้แบบที่สามอยู่ จะได้ไหมน้อเลโก้แบบที่สามของเรานี่ รถคันที่สามนี่กว่าจะประสบความสำเร็จไม่ง่ายเลยใช่ไหม มาทันต้องใช้สมาธิในการหาชิ้นส่วน ยากไหม ยากไหม ไม่ยาก มาทันทำได้อยู่แล้ว มาทันสู้ ทันสู้ชิ้นส่วน สู้ไหม มาทันสู้ไหม จะเสร็จไหม แบบที่สามนี่ โอ้ ในที่สุดก็เปลี่ยนหน้าแล้ว แล้วเรามาดูกันว่ามาทันจะทำเสร็จไหม แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหม คันที่สามไหนดูชัดๆที่คันที่สามหน้าตาเป็นไง
มินิพี มินิ
โอ้โห มันเป็นเป็นรถอะไร เป็นรถ
มินิ
รถจี๊ป
แฮมินิ
มินิจี๊ป
แฮมินิพิก
มินิพิก ชื่อ
มินิพิกมินิมินิมินิ
คันที่สามสำเร็จแล้ว ร้องหน่อยดิ เย่เย่ เสร็จแล้วอ่ะดิ ดีใจไหมทำเสร็จแล้ว เกือบนะ เกือบไม่เสร็จ อ่ะไงไงให้แม่ดูว่าไงท้องแล้ว อ่ะ จับตรงๆสิ สวยเนาะ มีตั้งสามแบบ ดีจังเลย เล่นแป๊บหนึ่งก็เบื่อได้